สวัสดีทุกคนค่ะ หนาวๆกับเช้านี้ค่ะ <laughs> ที่ไหนอากาศเป็นอย่างไรเล่าสู่กันฟังได้นะคะ คุณกิตตินันเดินไปไหนเนาะเดินออกจากบ้านโคตรหนาวเลยนะคะ สวัสดีคุณสุชาติ ขอบคุณค่ะ ส่งสติกเกอร์มา ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ 6:59 น.ตอนนี้20องศาแล้วค่ะทุกคน เย็นลงอีก <laughs> 20 องศา ที่คุณกิตตินันบอกว่าที่โคราชสูงเนิน 14 องศาอย่างหนาวเลย <laughs> ที่ไหนอากาศเป็นยังไงเล่าสู่กันฟังได้นะคะ อ๋อ นี่ เขาพายเรือมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต้องมีความชำนาญเนาะ อยู่กลางแม่น้ำแล้วก็พายเข้ามา มาด้านนี้นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรือโดยสารเช่นกัน แต่เป็นเรือปรับอากาศนะคะ เขาหาปลาไหมครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> นี่ค่ะเป็นเรือปรับอากาศข้างในกว้างมากนะคะ มีที่นั่งให้นั่งเยอะเลย เรือโดยสารที่เป็นปรับอากาศนะคะ น่าจะเข้าสู่จังหวัดนนท์ยาวไปถึงปลายทางที่ไหนเราก็ไม่แน่ใจเนาะ บรรยากาศสวยๆสวัสดีทักทายทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ หนาวหนาวเช้านี้นะคะ คุณสุชาติบอกว่าสวยจังนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิจากเมื่อเช้าที่เราเดินเข้ามา 21 ตอนนี้เหลือ 20 องศา ลดลงแล้วค่ะทุกคน ลดยิ่งสายยิ่งหนาวนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ได้จังหวะพอดีคุณสุชาติบอก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามานะคะ